สวัสดีค่ะ ครูไก่นะคะมนุษย์ นะคะ20 ล้านนะคะจากบริษัท IndeemInternational นะคะซึ่งบริษัทแห่งนี้เป็น บริษัทของประธานชื่อว่าคุณก้องอัครรัตน์นิติพลเจ้าของรายการดังอายุน้อยล้านนะคะซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะคะวันนี้นะคะครูไก่ได้มีโอกาสมาในงาน Bester InDeem Bester U นะคะจากนะคะประชาสัมพันธ์ล้วนๆเลยนะคะมาเจอพี่ท่านหนึ่งค่ะที่มองหาโอกาสแล้วก็มาเจอครูไก่นะ ครั้งแรกเลยนะคะเป็นใครมาจากไหนคะแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ ผมพีครับพีธนะบุญจิราพิพัฒน์ครับเป็นข้าราชการครูอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะโอ้ยเดินทางมาจากสุรินทร์นะตอนนี้เราอยู่นะจังหวัดนครนายกเลยนะคะและนะคะ โดนผลกระทบอะไรไหมคะในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะหรือว่ามองหาโอกาสอะไรคะถึงมาเจอนะคะบริษัทอินดีมค่ะ
ก็ อาชีพข้าราชการนะครับก็ได้เพียงเฉพาะเงินเดือน ครับก็อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะ ใช้จ่ายในครอบครัว แล้วก็ให้ครอบครัวได้มีความสุขนะครับก็ มีความหวังกับอินดีมนะครับ
นะคะวันนี้ค่ะได้เข้ามาเรียนรู้ค่ะนะเทคนิคแบบโหยเยอะมากเลยจากมนุษย์เงินล้านนะคะของบริษัทดีมหลายท่านเลยนะคะเรียกว่าวันนี้ความเชื่อมั่นก็ได้แล้วนะคะแล้วก็ การที่เรามีตัวตนนะคะก็เจอกันเรียบร้อยแล้วนะคะไก่เชื่อว่านะคะวันนี้นะคะ หลายๆท่านที่อาจจะมองหาโอกาสเหมือนกันนะมาเจอคลิปนี้นะคะเอ๊ะบริษัทของเรามีตัวตนจริงหรือไม่ใครกันบ้างที่สามารถทำได้ค่ะทำได้ทุกคนเลยนะคะแค่ว่าวันนี้ท่านมีความสนใจค่ะในการที่จะสร้างรายได้นะคะจากการใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวแล้วใช้เวลาว่างๆแบบนี้แหละนะคะหลังเลิกงานอะไรก็ดีนะวางแผนเกษียณอายุไว้ก็ดีนะคะโดยเฉพาะข้าราชการไก่เชื่อว่าโหยนะ เงินเก็บก็นะอาจจะมีนะแต่ว่านะคะ หลายๆท่านนะที่เข้ามานะไก่เจอแบบว่ากู้เยอะมากเลยเครดิตดีค่ะนะคะเครดิตดีก็จะกู้ได้เยอะนะคะแล้วก็แต่ละเดือนนะ คะมันโดนหักหมดแล้วค่ะนะคะช่องทางตรงนี้แหละนะคะมันอาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะที่นะคะจะปลดล็อกนะคะชีวิตให้กับทุกท่านได้นะคะที่อาจจะนะเป็นหนี้เป็นสินหลายล้านก็ดีไม่ต้องนะไปผ่อน10 ปี 20 ปีนะคะไก่เชื่อว่าโปรเจกต์อินดีมตรงนี้แหละใช้ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะคะลองค่ะนะเข้ามาเรียนรู้นะคะในระบบของเราดูนะคะไก่เชื่อว่านะคะวันนี้ชีวิตตัวไก่ค่ะมันพลิกแล้วนะคะเครื่องมือแบบนี้นะคะมันอาจจะเป็นนะคะสิ่งที่นะคะท่านตามหาได้อย่างแน่นอนวันนี้สนใจนะคะข้อมูลของบริษัท IndeemInternational นะคะยังไงนะคะอยากสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ยังไงก็สามารถที่จะติดต่อ
ครับพีธนะครับ
หรือว่านะคะ ส่ง ผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้กับทุกท่านได้เลยนะคะโดยเฉพาะงานครั้งต่อไปนะอยากมาเจอครูไก่ตัวเป็นๆนะคะแคมป์8เจอกันนะคะที่ สีดารีสอร์ทจังหวัดนครนายกนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ